อันนี้ก็ได้งานแป๊บเดียวโทรถามลูกค้ายืนยันก่อนเนาะ ลูกค้าส่งอะไร ขึ้นของได้ไหม เราโทรไปเช็คก่อน ก่อนจะออกไปรับของลูกค้าเนาะ
ครับ
ฮัลโหลครับพี่เรียกลาลาบุ๊บใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
พี่ผมสอบถามพี่ส่งอะไรนะครับพี่
อะไรแมคโครครับ
โอเคครับเดี๋ยวผมเข้าไปรับนะครับพี่
ครับผม
เป็นอะไรแมคโครไอ้ร้านที่เคยไปรับแน่นอนเลยไปครับเอ้รับของ อันนี้ก็มาถึงบริษัท ที่มารับอะไรรถแมคโครแล้วเดี๋ยวเราก็ไปติดต่อพนักงานแป๊บหนึ่งเพราะมารอบหลายรอบแล้ว เนาะเดี๋ยวถามพนัก อันนี้ก็รอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวพี่เขาเอาอะไรรถแมคโครมาขึ้นให้ เนาะรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวไปสมุทรปราการกัน นี่ครับมีแต่อะไรรถแมคโครล้วนๆเดี๋ยวรอพนักงานเขามาขึ้นของแป๊บนึง ส่งล้อยางกับปุงกี ไปสมุทรปราการ อันนี้ก็ขึ้นของแล้วครับเดี๋ยวเราไปส่งของที่สมุทรปราการกันขึ้นของเรียบร้อยไปครับ อันนี้ก็ขึ้นของลูกค้าเสร็จแล้ว เดี๋ยวไปสมุทรปราการกันครับ มี ไอ อะไรนะตีตะขาบ ของรถแมคโคร รถเล็ก สองเส้น เป็นล้อยาง แล้วก็ปุ้งกี แล้วก็อะไร หลังคาแค่นั้นแหละครับ ไปครับเดี๋ยวเราไปสมุทรปราการกันเดินทางครับ อันนี้ก็มาถึงหน้าร้านลูกค้าแล้วเดี๋ยวเรา โทรถามลูกค้า นั่งฟังเพลงโทรศัพท์เขาก่อน นะครับ เดี๋ยวลงไปถามก่อนครับ เดี๋ยวเราลงไปถามกัน ไปครับ เดี๋ยวไปถามลูกค้าก่อน อันนี้ก็มาถึงลูกค้าแล้ว เดี๋ยวลูกค้าเอาของลงแป๊บหนึ่ง อันนี้ลูกค้ากำลังเอาของลงแป๊บหนึ่งครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราลงของเสร็จแล้ว แป๊บหนึ่งลูกค้ากำลังเอาลง อันนี้ลูกค้าก็ลงของเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวเราไปรับงานใหม่กันต่อ อันนี้ก็ลูกค้าลงของเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปหางานใหม่กันต่อ ไปครับ ตอนนี้อยู่สมุทรปราการไปหางานใหม่ที่สมุทรปราการต่อไปครับ